คุณอยากมีเงินพอใช้ตลอดชีวิต โดยไม่ต้องทำงานประจำไหม แต่อิสลามมองเป้าหมายนี้อย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ Inspired Voices เสียงที่ปลุกหัวใจให้ตื่นรู้เรื่องเงิน ชีวิต และศรัทธาในแสงทางของอิสลาม วันนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกระดับของอิสรภาพทางการเงิน แบบที่หัวใจคุณไม่ว่างเปล่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบอ่าหลายคนสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องอิสรภาพทางการเงินค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลมาจากบทความหนึ่งค่ะ ที่พูดถึงแนวทางแล้วก็มุมมองของศาสนาอิสลามต่อเรื่องนี้ด้วย
ครับ น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ อิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมีระดับขั้นไหมต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยคือ มุมมองอิสลามเนี่ยเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
เหมือนกับว่าหัวใจหลักๆก็คือการมีรายได้พอใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องเออผูกติดกับงานประจำเสมอไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
งั้นเริ่มตรงคำจำกัดความก่อนเลยค่ะ อิสรภาพทางการเงินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรคะ
ครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือจุดที่เอ่อรายได้ที่เราได้จากสินทรัพย์ หรือว่าการลงทุนต่างๆ เนี่ย มันเข้ามาพอ พอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้หมดเลย
อ๋อค่ะ
ครับ โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพารายได้จากเอ่องานประจำอย่างเดียวแล้ว
เข้าใจค่ะ คือมีทางเลือกมากขึ้น
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือคำว่าทางเลือกนี่แหละครับทำให้เราเลือกใช้ชีวิตได้มากขึ้น
อืม การมีทางเลือกนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วเอ่อการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันดูเป็นเรื่องใหญ่นะคะ มีการแบ่งระดับขั้นอะไรไว้บ้างไหมคะ พอให้เห็นภาพชัดขึ้น
มีครับ มีหลายแนวคิดเลย อย่างของเอ่อ Grant Sabatier เนี่ยเขาก็แบ่งไว้ตั้ง เจ็ด ระดับเลยนะครับ
โหเจ็ดระดับเลย
ครับ ตั้งแต่ขั้นแรกสุดคือแค่รู้สถานะการเงินตัวเองเฉยๆ เรียกว่า clarity ไปจนถึงขั้นที่แบบมั่งคั่งเหลือเฟือเลย abundant wealth
อ๋อค่ะ
หรืออย่างของโทนี่โรบินส์ก็มี ห้า ระดับครับ จากแค่แบบเอ่อเอาตัวรอดได้ ไปจนถึงขั้นที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้เลย
อืมอืม
การเข้าใจระดับพวกนี้มันก็ช่วยให้เราวางแผนได้ตรงจุดมากขึ้นครับ รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วจะไปต่อยังไง
เข้าใจค่ะ เหมือนมีแผนที่นำทางนะคะ แล้วถ้าจะเริ่มเดินหรือว่าอยากจะเร่งความเร็วขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นเนี่ย เราต้องเน้นทำอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ จุดเริ่มต้นเลยนะสำคัญมากคือต้องรู้สถานะตัวเองก่อนครับ อย่างถ่องแท้เลย
รู้ตัวเองหมายถึง
ก็คือต้องบันทึกรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนครับ ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ไปไหนบ้าง พอรู้ตรงนี้แล้ว step ต่อไปคือสร้างวินัยการออมครับ
ค่ะ การออมนี่สำคัญ
ใช่ครับ ที่แนะนำกันทั่วไปก็อย่างน้อยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แต่จริง ๆ ก็ปรับได้ตามสถานการณ์แต่ละคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องเออจัดการหนี้สินด้วยครับ โดยเฉพาะหนี้ที่ไม่จำเป็น หรือหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงๆ พยายามลดให้มันน้อยลง หรือหมดไปได้ยิ่งดี
อืม ลดภาระลง
ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการลงทุนครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า passive income
อ๋อ passive income
ครับ คือรายได้ที่มันเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องลงแรงทำงานโดยตรงตลอดเวลา เช่น ลงทุนในกองทุน ในหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีแนวคิดอย่าง FIRE ด้วยนะ ที่แบบว่า financial independence retire early อันนี้จะเน้นออมหนักมาก ๆ เลย
ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ FIRE นี่คือออมเยอะมาก
เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ
โห ฟังดูต้องมีวินัยสูงมากเลยนะคะ นั่นคือแผนที่ในมุมมองการเงินทั่วไป ทีนี้เอ่อบทความที่เราดูกันเนี่ย มีมุมมองจากหลักการอิสลามด้วย ตรงนี้มันเข้ามาเสริมหรือว่าปรับแนวคิดเรื่องอิสรภาพทางการเงินยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือในมุมมองอิสลามเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
แต่จะเน้นไปที่มิติทางจิตใจด้วยครับ อย่างแรกคือ ความพอใจหรือกอนาอะในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้
ความพอใจกนอา
ครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นหรือทวากุล คือเชื่อมั่นว่าพระองค์คือผู้ประทานปัจจัยยังชีพ คือผู้ดูแลเรา ในอัลกุรอานก็มีกล่าวไว้นะครับ ประมาณว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องความยากจน เพราะอัลลอฮ์จะทรงดูแลเอง
อืม ค่ะ
ท่านศาสดาก็สอนไว้ครับว่า ความสำเร็จที่แท้จริง คือการมีพอเพียง และก็พอใจในสิ่งที่เรามี มันเลยไม่ใช่แค่การสะสมให้ได้เยอะที่สุดเพียงอย่างเดียวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเป้าหมายอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขที่สูงสุด แต่เป็นความสมดุลความพอใจในสิ่งที่มี
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ มีหลักปฏิบัติที่ชัดเจนเลยคือต้องหลีกเลี่ยงดอกเบี้ยหรือรีบาอย่างเด็ดขาด
ค่ะ เรื่องริบา
ครับ เพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบไม่ยุติธรรม อันนี้ก็เป็นความท้าทายเหมือนกันในระบบการเงินปัจจุบัน แต่ก็มีทางเลือกเป็นการเงินอิสลามนะครับ
ค่ะ
และอีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันคือต้องลงทุนในสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้น
ต้องฮาลาลด้วย
ใช่ครับ คือต้องแน่ใจว่าธุรกิจหรือสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ศาสนาห้าม เช่น แอลกอฮอล์ การพนัน หรือธุรกิจอื่น ๆ ที่ขัดกับหลักการอิสลามครับ คือต้องสร้างความมั่งคั่งในกรอบที่ถูกต้องตามหลักศาสนา
ประเด็นเรื่องรีบากับเรื่องฮาลาลเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะทำให้การวางแผนการเงินต้องละเอียดขึ้นไปอีกเนาะแล้วทีนี้เอ่อขอถามนิดนึงค่ะ อย่างแนวคิด FIRE ที่เมื่อกี้เราคุยกันที่ว่าเน้นออมหนักๆเกษียณเร็วๆเนี่ยมันจะดูขัดแย้งกับหลักกนาอะหรือความพอใจในปัจจุบันที่อิสลามเน้นหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เอ่อจริงๆ มันก็อาจจะมีความตึงเครียดกันอยู่บ้างนะครับ เพราะ FIRE เนี่ยมันเน้นการเร่งสะสมทรัพย์สินค่อนข้างเร็ว เพื่อให้ได้อิสรภาพทางการเงินเร็วๆ ซึ่งถ้ามองผิวเผินก็อาจจะดูขัดกับคณะอะที่เน้นความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกันเสมอไปครับ เราอาจจะมองว่าการวางแผนแบบ FIRE เนี่ยมันคือการวางแผนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว เพื่ออนาคตของครอบครัวก็ได้
อ๋อ มองเป็นการวางแผน
ครับ โดยที่เราก็ยังคงรักษาความพอใจในปัจจุบัน ไม่ได้โลภจนเกินไป แล้วก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์หรือตะวักคุไปพร้อม ๆ กันได้
อืม ค่ะ
หัวใจสำคัญผมว่าคือการหาจุดสมดุลครับ ระหว่างการวางแผนเพื่ออนาคต กับการมีความสุข ความพอใจในปัจจุบัน และที่สำคัญคือต้องอยู่ในกรอบของฮะลาลและปลอดรีบาเสมอ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เหมือนการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งวินัยทางการเงินแบบสากล แต่ก็ต้องเอามาผสมผสานกับหลักความเชื่อ คุณค่าทางใจ แล้วก็ข้อกำหนดทางศาสนา ให้มันลงตัวด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ สรุปก็คืออิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่วางแผนได้ ไปถึงได้นะครับ ผ่านการทำความเข้าใจสถานะตัวเอง การออม การลงทุน การจัดการหนี้ มีระดับขั้นต่างๆ เป็นแนวทางให้
ค่ะ
แต่สำหรับพี่น้องมุสลิมเรามันจะมีมิติเรื่องความพอใจหรือคอนาอา ความไว้วางใจในพระเจ้าหรือทวักคู แล้วก็การปฏิบัติตามกรอบที่ศาสนากำหนด คือเรื่องฮะลาล เรื่องปลอดริบา เข้ามาเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ในการบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า บางทีนิยามของคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงสำหรับเราแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีอย่างเดียวก็ได้นะครับ
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ มันอาจจะรวมถึงความสงบในใจ ความรู้สึกพอเพียงกับสิ่งที่เรามีอยู่ หรือว่าการได้ใช้ชีวิตที่มันสอดคล้องกับคุณค่า หรือความเชื่อที่เรายึดถืออยู่ก็ได้ การหาจุดสมดุลตรงนี้นะครับ ระหว่างความมั่นคงทางการเงิน กับความสุขที่แท้จริงจากข้างใน อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดก็ได้ครับ
ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Inspired Voices ไว้นะครับ